ช่วงร้อยแปดเมนู มาถึงช่วงนี้นะคะร้อยแปดเมนูลดน้ำหนักนะคะแล้วเราก็ยังอยู่กับเชฟฟางค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้นะคะเมนูลดน้ำหนักที่เชฟฟางนำเสนอคืออะไรคะ
เมนูนี้หลายๆคนจะต้องชอบค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูปลาเปรี้ยวหวาน แต่วันนี้เราจะใช้ปลานี่แหละค่ะ จี่ในกระทะเอาเอง เออ
อ่าได้เลยนะคะวันนี้นะคะเราก็จะใช้กระทะรุ่น Diamond Series เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เป็นกระทะที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเพราะว่าเป็นการเคลือบหินอ่อนเงินหินอ่อนทองถึงแปดชั้นเลยนะคะทำให้อาหารเนี่ยไม่ติดกระทะเลย
ค่ะ แล้วก็ที่เราไม่ใช้น้ำมันเนี่ย คุณผู้ชมลองนึกนะคะว่าน้ำมันเนี่ยมันจะไปกระเด็นติดตามผนังอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ
ทำความสะอาดก็ลำบากนะคุณวุ้นเส้น
ถูกต้องอันนี้ก็
ถ้ามันอยู่ในตัวเราเนี่ยเออ
อันนี้ก็ง่ายขึ้นแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือร้อนเร็วมาก
ใช่ค่ะ
กระทะเป็นกระทะที่ร้อนเร็วมากเลยนะคะใช้ไฟอ่อนๆก็พอค่ะมันก็เลยทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงด้วยอย่างนี้นะคะตอนนี้กระทะก็เริ่มร้อนแล้วเชฟฟางก็ทำการใส่ใส่เกลือกับพริกไทยก่อน
เริ่มร้อนแล้วใช่ไหมคะ เกลือพริกไทยลงไปบนปลากระพงนะคะ คุณผู้ชมหั่นชิ้นพอดีคำ
ค่ะ อืม
เอาปลาลงไปจี่กับกระทะเลยนะคะแม้ว่าจะใส่ปลาที่กระทะยังไม่ร้อนก็ไม่ติดกระทะ
ค่ะนะคุณผู้ชม เขาเคลือบด้วยเทคโนโลยี King Nano นะคะซึ่งลื่นกว่าเดิมถึง
ค่ะ
สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเราก็กลับปลาไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะสุก
กลับปลาไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วเราจะดูว่าสุกยังไงอะคะ
เดี๋ยวเรายังไงต้องเอาปลาเนี่ยนะคะ คุณวุ้นเส้นลงไปผัดกับซอสอยู่ดี
ก็เดี๋ยวก็จะสุกอีกรอบหนึ่ง
ใช่จะสังเกตนะคะว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช้น้ำมัน แต่ปลาก็มีสีสวยนะคะ
ค่ะ
นี่ที่คุณวุ้นเส้นกลับมานี่นี่ปลาก็จะเป็นสีแบบนี้
อืม ใช่
นี่นะคะ
นี่ก็เหมือนกับใกล้สุกแล้ว
ปลามีสีสวยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาขึ้นเลย
ค่ะ ได้เลยค่ะจะเห็นนะคะว่า
อ่ะเดี๋ยวให้คุณวุ้นเส้นตัก
ดีไซน์ของกระทะเนี่ยนะคะเป็นไดมอนด์จริงๆเลยนะคะเป็นรูปเพชรเลยแล้วก็ที่สำคัญมีก้นลึกด้วยทำให้ทำอาหารได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ
คุณผู้ชมจะจี่ปลาแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะทำซอสที่ผัดกับปลาแล้วก็ราดปลาลงไปอีกทีนึงก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะอ่า
ใช่ ปลาด้วยเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนิดนึงนะคะเพราะว่าก่อนที่จะทำน้ำซอสต่อไปเนี่ยเราก็ต้องให้มันสะอาดด้วยนี่จะบอกว่าเช็ดแบบนี้นะคะก็จะมีคราบต่างๆออกมาใช่ไหมคะถ้าเป็นกระทะเทฟลอนทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นการหมักหมมของเชื้อแบคทีเรียซึ่งทำให้ก่อเกิดโรคต่างๆนะคะแต่ว่าอันนี้ค่ะกระทะรุ่นนี้นะปลอดภัยเพราะว่าป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย
เมนูปลา น้ำซอสเปรี้ยวหวาน ค่ะ ค่ะ อืม เราก็เปิดกระทะไฟปานกลางก็พอนะคะ เพราะว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ร้อนแล้ว
ใส่อะไรบ้างคะ
ใส่กระเทียมค่ะ
กระเทียมเลยอันนี้เราใช้ตะหลิวซิลิโคน
ค่ะ
รุ่นนี้ได้เลยนะคะไม่ขูดขีดแน่นอนแล้วก็ดัดได้ตามใจชอบเลยนะคะ
แล้วก็มีหอมซอยนะคะ
กระทะรุ่นนี้นะคะสามารถใช้ได้กับทุกเตาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สเตาไฟฟ้า
เตาไฟฟ้า อินดักชันอ่า
induction แล้วก็อินฟราเรดด้วยนะคะ
นี้เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เดี๋ยวให้ผักสุกแบบทั่วถึง ผักที่เราใส่ลงไปเมื่อสักครู่ก็คือจะมีแครอทแล้วก็หัวหอมนะคะ หัวหอมที่เป็นหัวหอมซอย จริงๆแล้วคุณผู้ชมชอบอะไรก็ใส่ลงไปได้เลย
ก็ใส่ลงไปได้หมด
ใช่ค่ะ
ต่อไปคือ
เราก็จะปรุงน้ำซอสนะคะจะมี
ใช้ซอสอะไรคะ ซอสพริก
อันนี้เป็นซอสพริกนะคะ ใส่ซอสพริกลงไปก่อน ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ
อืม
นี่รสชาติที่กลมกล่อมก็ได้มาจากซอสมะเขือเทศนะคะ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อย
น้ำปลา
นะคะ แล้วก็น้ำตาลหญ้าหวาน เพิ่มความหวานนิดนึง
ได้เลย
และนี่แหละค่ะที่สำคัญให้คุณผู้ชมใส่ความเปรี้ยวจะมาจากสับปะรดนะคะ
สับปะรด อันนี้ต้องมีนะคะในเปรี้ยวหวานทุกจานเมนูนี้สับปะรด
ต้องมี อืม แล้วก็เราจะเติมน้ำที่ผสมกับแป้งข้าวโพดลงไปให้เปรี้ยวหวานมีความเข้มข้นนะคะ
ค่ะ
ใส่ลงไปสักสี่ช้อนอืม
โอ
แล้วก็มะเขือเทศที่เราหั่นเรียบร้อยใส่ลงไปเลย
้ มะเขือเทศสุกง่ายอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราเอาปลาที่เราจี่กับกระทะเมื่อกี้ใส่ลงไปเพื่อเป็นการทำให้สุกถึงด้านใน
วางวางไว้ใช่ไหมคะ
แล้วก็เป็นการอุ่นปลาไปในตัวด้วยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเติมพริกไทยนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะคุณวุ้นเส้นปิดไฟ
เสร็จแล้วปิดไฟค่ะ
นี่ถ้าคุณผู้ชมชอบอะไรที่จะมีรสชาติกรุบกรอบนิดนึงสามารถโรยถั่วเพิ่มได้ด้วยนะคะคุณวุ้นเส้นคือแล้วแต่เราเลยนะคะ
จริงเหรอคะ
นี่แบบนี้
แต่ว่าก่อนที่จะไปทานกันนี่นะคะ เราก็ต้องทำความสะอาด
ทำความสะอาดก่อนนะคะ
กระทะก่อนนะคะ ซึ่งทำความสะอาดง่ายมากเลยนะคะ ที่สำคัญไม่ต้องกลัวเรื่องเชื้อโรคเลย เพราะว่ากระทะนี้นะคะ ปลอดภัยด้วยไทเทเนียม coating ค่ะ ซึ่งป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียนี่นะคะ ก็ทำเมนูต่อไปได้เลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วปลาเปรี้ยวหวานค่ะ
ปลาเปรี้ยวหวานน่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นเมนูสุขภาพลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ แต่ก่อนจะไปชิมกันเนี่ยนะคะ วันนี้ค่ะ อีกแล้วนะคะ พี่วูดดี้เขาจะมาเซอร์ไพรส์อะไรนะคะ ตามไปเจอเขากันเลยค่ะ ถึงเวลาชิมกันแล้วค่ะตอนนี้
ค่ะคุณวุ้นเส้นชิมเลยเดี๋ยวชิมพร้อมกันค่ะ
ได้เลย
ก็ตักเนื้อปลาหน่อยนึง
เนี่ยที่เห็นเป็นน้ำนี่ไม่ใช่น้ำมันเลยนะคะ
ก็เป็นน้ำจากซอสเปรี้ยวหวาน
ใช่
อืมเรามีความเปรี้ยวจากสับปะรดนะคะ จะมีความหวานจากเนื้อปลาอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญมันไม่มีน้ำมัน
มันอร่อยอ่ะ แล้วมันก็ที่สำคัญมันทำง่าย แล้วก็ลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
รสชาติดีแล้วก็มีตัวช่วยดีๆแบบนี้นะคะ การทำอาหารของคุณก็จะง่ายขึ้นมากๆ วันนี้นะคะได้ทำแล้วนะคะสำหรับเมนูลดน้ำหนักเมนูนี้นะคะ คราวหน้าติดตามแล้วกันว่าจะมีเมนูเด็ดๆอะไรมาฝากอีกนะคะ ถ้ามีแนะนำก็ส่งมาได้ที่นี่เลยค่ะ หนึ่งศูนย์แปด living at gmail dot com ค่ะ วันนี้หมดเวลาของวุ้นกับเชฟฟางแล้วนะคะ ยังไงกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะ เวลาเดิมแบบนี้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ เชฟฟางด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ